สรุปข่าวสโมสร chelsea เรามาดูข่าวสโมสร chelsea ในช่วงของเช้าวันนี้เรามาเริ่มกันด้วยที่ข่าวนี้ ไบเออร์หอมสิงห์วิลล่าตบตีแย่งตัวนะ โดยมัสซิมิเลียนไบเออร์นะฮะกองหน้าฮอฟเฟนไฮม์ได้รับความสนใจจาก chelsea และก็แอสตันวิลล่าซึ่งหอกไว้เสียปีรายนี้ลงสนามให้กับฮอฟเฟนไฮม์ในฤดูกาล 2023 รวมทั้งสิ้น 35 เกมพร้อมผลงานในการทำประตู 16 ลูกบวกกับอีก 3 แอสซิสต์ก่อนจะมีชื่อติดทีมชาติเยอรมนีชุดลุยศึกยูโร 2024 ล่าสุดนั้นสกายสปอร์ตเยอรมนีระบุว่าสิงคราม chelsea และก็สิงห์ผงาด 2 ทีมที่มีชื่อของเวทีฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษติดต่อฮอฟเฟนไฮม์เพื่อสอบถามรวมถึงขอข้อมูลไบเออร์ถือโอกาสในการย้ายทีมในหน้าร้อนนี้โดยการรายงานจากทางด้านของเมืองเบียร์เปิดเผยต่อไปนะว่าไบเออร์เนี่ยมีค่าฉีกสัญญาประมาณ 30 ล้านยูโร ซึ่งหลังจากนี้ไปทั้ง chelsea และก็วิลล่าจะนำข้อมูลที่ได้กลับไปประเมินกันอีกครั้ง ฝั่งไบเออร์พร้อมจะพิจารณาเส้นทางอาชีพของตนเอง โดยก่อนหน้านี้ยืนยันจะตัดสินอนาคตหลังจบศึกยูโร 2024 โดยขั้นตอนต่อไปอยู่ที่ 2 ทีมดังอังกฤษนะฮะจะเตรียมยกระดับสู่ขั้นตอนต่อไปในครั้งนี้หรือไม่ เพราะดูเหมือนกองหน้าในวัย 20 ปีรายนี้พร้อมจะเปิดโอกาสในการย้ายสังกัดหากมีข้อเสนอที่ถูกใจเข้ามาหลังจากนี้ อะไรยังไงปาดงามๆ chelsea เปิดฉากในการล่าสุดหน้าจอมถล่มประตูที่ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูมาสักพักถึงแล้ว โดยการนี้ chelsea เดินหน้าในการคว้าตัวเพชฌฆาตจอมถล่มประตูผู้ตกเป็นเป้าหมายของแมนยูมาสักระยะหนึ่ง ซึ่งเดวิดเออร์สตีนนักข่าวดังจากทางด้านของอินเดียแอตเลติกสื่อกีฬายักษ์ใหญ่รายงานข่าวว่า chelsea ได้เริ่มเปิดฉากเจรจากับเอเจนต์ส่วนตัวของโจนาธานเดวิชส่วนหน้าชาวแคนาดาของเบรลทีมจากศึกลีกเอิงฝรั่งเศสถึงความเป็นไปได้ในการย้ายเข้ามาร่วมทีมในช่วงเสมอนี้โดยปัจจุบันเดวิชเนี่ยเหลือสัญญากับทางด้านของต้นสังกัดของเขาอีกเพียงแค่ 1 ปีเท่านั้น พอบวกกับความสัมพันธ์อันยอดเยี่ยมของบอร์ดบริหาร chelsea และก็โอลิเวอร์เลงตองเข้าไปแล้วมีโอกาสสูงที่ค่าตัวของดาวยิงรายนี้จะมีราคาที่ค่อนข้างจะสมเหตุสมผลสำหรับผลงานของเดวิชในฤดูกาลนี้ถือว่ายังเสถียรนะฮะและก็ต่อเนื่องตามเคยทำไปทั้งสิ้น19 ประตูจากการลงสนามในเกมลีกครบทั้ง 34 นัดและถ้านับรวมทุกรายการตลอดอาชีพการค้าแข้งให้กับทางด้านของเบรลเขาซันโบไปมากถึง 84 ประตูจากการลงสนาม 183 นัดในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ อะไรยังไงอยากได้มากเลยนะ chelsea พร้อมจะจ่ายค่าฉีกสัญญาในการคว้าตัวนิโก้วินเรียนมาร่วมทัพโดย chelsea เล็งคว้าตัวนิโก้วินเรียนนะฮะแข้งตัวรุกของแอตเลติกบิลเบาโดยทีมสิงห์บลูก็พร้อมทุ่มเงินค่าฉีกสัญญาเพื่อจะคว้าตัวแข้งรายนี้มาเสริมทัพให้จงได้โดยกันนี้ทีมสิงห์บลูต้องการที่จะเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกให้กับทางทีมโดยมีการ list รายชื่อแข้งเป้าหมายไว้สำหรับตลาดซื้อขายในช่วงซัมเมอร์นี้โดยเอนโช มาเรสกากุนซือคนใหม่ของทีมต้องการนักเตะที่มีความสามารถแบบเดียวกับด้านของโคพาเมอร์นิโคลัสแจ็กสันและก็มิคาโรบูริกโดยตามการรายงานของสกายอิตาเลียสื่อชื่อดังของอิตาลีรายงานข่าวเลยนะว่า chelsea หันมาให้ความสนใจไปที่ดิโก้วินเรียนแข้งตัวรุกของแอตเลติกบิลเบาและก็พร้อมที่จะจ่ายเงินจำนวนกว่า 55 ล้านยูโรเพื่อเป็นค่าฉีกสัญญาของดาวเตะในวัย10 ปีรายนี้โดยดิโก้วินเรียนเนี่ยทำผลงานได้อย่างโดดเด่นกับด้านของ The Athletic นะฮะในฤดูกาลที่แล้วโดยเขายิงไปแล้วมากถึง 8 ประตูและก็ทำไปอีก 19 แอสซิสต์จากการลงเล่นในสนาม 37 นัดในทุกรายการ นอกจากนี้ยังโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมชาติสเปนศึกยูโร 2024 ทางนี้อาร์เซนอลก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่น่าสนใจนิโก้วินเรียนเช่นกันซึ่งมิเกลอาร์เตต้ากุนซือทีมปืนใหญ่มองว่าแข้งตัวรุกรายนี้เป็นหนึ่งในนักเตะที่เขาต้องการจะมาร่วมทีมในตลาดซื้อขายนักเตะในช่วงซัมเมอร์นี้ในครั้งนี้นั่นเองนะ อะไรยังไงของดีราคาถูก chelsea จ่อปิดดีลในการคว้าเด็กเทพบาร์เซโลนาร่วมทัพด้วยค่าตัวที่สุดถูกจนน่าตกใจโดย chelsea ใกล้ที่จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเด็กเทพจากบาร์เซโลนาเข้ามาร่วมทีมด้วยเสนอราคาสุดย่อมเยาโดยงานนี้ฟาบริซิโอ โรมาโน่นะฮะนักข่าวดังออกมารายงานข่าวจากการเจรจาระหว่าง chelsea และก็เอเจนต์ส่วนตัวของมาร์คกิลศูนย์หน้าดาวโรจน์ของบาร์เซโลนาว่ากำลังคืบหน้าเป็นอย่างยิ่งซึ่งทางบอร์ดบริหารของทัพสิงคราม chelsea ก็มั่นใจนะว่าจะสามารถปิดดีลนี้ในครั้งนี้ได้โดยนักยิงชาวสเปนในวัย 18 กะรัตนั้นมีค่าฉีกสัญญากับทางบาร์เซโลนาเพียงแค่ 6 ล้านยูโรหรือประมาณ 235 ล้านบาทเท่านั้นทำให้มีหลายสโมสรต่างก็ให้ความสนใจแข้งรายนี้หลังลงสนามให้กับทางทีมชุดใหญ่ไปแล้วมากถึง 7 นัดในฤดูกาลที่ผ่านมาทำไปทั้งสิ้น 2 ประตู ซึ่งอันที่จริงแล้วบาร์เซโลนาต้องการรั้งตัวกิลส์ให้อยู่กับทีมต่อไปและก็พร้อมจะยื่นสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะพิจารณานะแต่ทว่าขณะนี้พวกเขาเองนั้นก็ไม่ได้รับการตอบกลับในเชิงบวกกลับมาจากด้านของฝั่งนักเตะและตัวแทนของเขาเลยแม้แต่น้อยในเวลานี้ อาร์เนไงสตาร์ chelsea เผยอนาคตหลังมีข่าวผูกพันกับยักษ์ใหญ่ลาลิกาสเปน โดยมาร์ค คูคูเรยาให้สัมภาษณ์กับทางสื่อว่าเขาเองนั้นกำลังมีความสุขดีที่ chelsea หลังตกเป็นข่าวลือเกี่ยวกับการย้ายกลับไปที่บาร์เซโลนาแม้จะเจอปีที่ยากลำบากในถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ก็ตามทีโดยผู้ถูกถามด้วยว่าเขาได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้ที่จะเล่นนะฮะให้กับถิ่นคัมป์นูในครั้งนี้หรือไม่มาร์ค คูคูเรยาเองก็บอกกับทางด้านของโพเป้มาว่าผมเนี่ยแฮปปี้ดีนะที่นี่วันนี้ผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนั้นเลยแม้แต่น้อย คุณไม่มีทางรู้เลยนะว่าจะเกิดอะไรกันขึ้นแม้เราจะมีช่วงเวลาอันยากลำบากที่ chelsea แต่ผมมีความสุขและครอบครัวของผมก็แฮปปี้เช่นกันมาร์ค คูคูเรยาเองเคยตกเป็นข่าวลือกับทางด้านของเรอัล มาดริดมาก่อนหน้านี้แต่แข้งรายนี้ก็ปฏิเสธว่าเป็นเพียงแค่ข่าวลือในครั้งนี้เท่านั้นโดยมีข่าวลือบางอย่างแต่ผมก็ไม่รู้อะไรมากมายเช่นกันนะซึ่งผมก็พยายามที่จะไม่ปล่อยข่าวพวกข่าวลือพวกนี้กระทบกับตัวผมมากจนเกินไปส่วนมาร์ค คูคูเรยาเองลงเล่นให้กับทางด้านของ chelsea ไปแล้วมากถึง 59 นัดในช่วง 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาและสัญญาปัจจุบันของเขายังคงอยู่กับสโมสรไปถึงปี 2028 ในครั้งนี้เลยทีเดียวนะ เอาละยังไงสปาเลตติปกป้องจอร์จินโญ่ผิดที่โค้ชไม่ใช่ที่นักเตะนะโดยทางด้านของเรเซโนสปาเลตตินะฮะกุนซือทีมชาติอิตาลีออกมาปกป้องจอร์จินโญ่กองกลางของทีมที่โดนวิจารณ์เรื่องฟอร์มการเล่นในช่วง 2 นัดแรกชี้เป็นความผิดที่โค้ชไม่ใช่นักเตะในครั้งนี้โดยทีมชาติอิตาลีออกสตาร์ทในการแข่งขันในศึกฟุตบอลยูโร 2024 ด้วยผลงานชนะ 1 แพ้ไป 1 เก็บไปได้ 3 แต้มก่อนที่จะมีโปรแกรมนัดที่ 3 เจอกับทางด้านของทีมชาติโครเอเชียค่ำคืนวันนี้เวลา 24 นาฬิกา โดยในช่วง 2 เกมแรกจอร์จินโญ่ได้รับโอกาสในการออกสตาร์ทเป็นตัวจริง 2 นัด ซึ่งในเกมที่ 2 เจ้าตัวเนี่ยโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่ครึ่งหลังนะฮะ และก็ได้รับเสียงวิจารณ์เรื่องผลงานที่ไม่สามารถจะคุมเกมตรงกลางได้ดีเท่าที่ควรนักทางด้านของบรูเซโน สปาเลตติกุนซือทีมชาติอิตาลีออกมาปกป้องกองกลางสังกัดอาร์เซนอลรายนี้ว่าเขาเนี่ยอาจจะดูเป็นรองในแผงกองกลางเมื่อเทียบกับทางด้านของฝั่งสเปนแต่ทั้งหมดมันขึ้นอยู่กับวิธีการเล่นของทีมโดยรวมแล้วถ้าเราเป็นฝ่ายครองบอลได้มันก็ดีไปแต่ถ้าเราไม่ได้ครองบอลจอร์จินโญ่จะตกเป็นเป้าทันทีซึ่งมันก็ไม่ใช่ความผิดของเขามันเป็นความผิดของตัวของผมเองนี่คือฟุตบอลจอร์จินโญ่มีความสามารถที่น่าเหลือเชื่อแบบที่คนอื่นไม่มีเขาเคยบอกผมคอยกำหนดทุกคนนะว่าควรทำอะไรเรามีนักเตะที่มีคุณสมบัตินี้ไม่มากมายนักขณะเดียวกันเองก็มีนักเตะที่มีพลังในการไล่กดดันมากกว่าเขาแต่ละคนก็มีสไตล์กันต่างออกไปเขาอาจจะมงทำประตูได้ไม่ดีนะฮะแต่เมื่อเรานั้นมีเขาเป็นผู้นำในสนาม เขาก็จะแสดงคุณภาพออกมา เรายังพึ่งพาเขาได้อีกมาก ไม่ว่าเขาจะอยู่ในสนามกี่นาทีก็ตามที โดยเกมกับโครเอเชียพวกเขาไม่เพียงแต่จะเป็นทีมที่ยอดเยี่ยม แต่ยังเต็มไปด้วยประสบการณ์มากมาย เราต้องคุมจังหวะเกมให้ดี และรู้ดีว่าใคร หรือเมื่อใดควรจะเร่งเกม และเมื่อใดที่ควรจะผ่อนเกม ผมได้ทำผิดพลาดที่ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างระหว่าง 2 เกมนัดแรก ดังนั้นผมคิดว่าในเกมนัดนี้ผมจะต้องทำอะไรบางอย่างแล้วสำหรับทีมชาติอิตาลีเนี่ยจะลงเล่นนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่ม พบกับทีมชาติโครเอเชียในค่ำคืนวันที่ 24 มิถุนายน ลงสนามการแข่งขันเวลา 02:00 น.ถ่ายทอดสดทางช่อง True Premier Football HD 4 ในครั้งนี้นั่นเองครับ และข่าว chelsea ในวันที่ 15 มิถุนายนในช่วงเช้าก็จบเพียงเท่านี้ก็ฝาก FC ทุกท่านติดตามกันต่อไปกันด้วยครับ